กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงม็อดภาษาไทยเกม Dead Space Remake นะครับปี 2023 นะครับ ซึ่งก่อนจะโหลดเราก็ต้องเข้ามาที่ตัวนี้นะครับเพจ ไม่พร้อมไม่แจกนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็มันจะมีหน้าตาแบบนี้วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับกดไปโหลดตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่คุ้นเคยกับการลงม็อดเว็บนี้ก็จะเป็นเว็บที่คุ้นเคยกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ก็จะมีวิธีการติดตั้งอะไรแบบนี้นะครับตรงไฟล์ก็มาตรงนี้ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่ล็อกอินก็อาจจะไม่สามารถโหลดได้เนาะต้องสมัครและล็อกอินในเว็บไซต์นี้ก่อนนะแล้วก็กดดาวน์โหลดไปแบบชิลๆเลยนะครับไฟล์ก็ไม่ถึงเมกนะครับ308กิกะบิตเนาะ ซึ่งผมโหลดแล้วนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็ สำหรับผมเป็น WinRAR เนาะผมก็ extract ออกมาแบบนี้ แล้วก็จะ copy นะครับท่านผู้ชมจะมี3ไฟล์ตัวนี้เนาะก็ copy Ctrl X ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่ Drive C จะเป็นตัวนี้เนาะ Program Files นี้ ก็ Steam App ก็ Common เนาะก็หาชื่อเกม Dead Space ตัวนี้นะครับก็จะกดวางลงไปแบบนี้ไปเลย ทีนี้ก็จะมาเข้าเกมนะครับซึ่งเกมผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับยังไม่ทดสอบเข้าไปในเกมเลยนะก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงสดๆร้อนๆนะครับ Achievement ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ไป โอเคครับเข้ามาถึงก็เห็นชัดเจนแล้วเนาะว่ามันขึ้นคำว่ารอสักครู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็แสดงว่าลงม็อดแบบเมื่อกี้ก็สำเร็จนะครับ เขาก็มีข้อแม้ให้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับฟอนต์ในเกมต้องไม่เกินขนาด30เนาะถ้าเกินขนาด30นี้อาจจะทำให้ไอตัวภาษาไทยที่เขาแปลมามันจะทับกันนะครับท่านผู้ชมก็เลือกให้อยู่ในโซน1ถึง29 28 25ก็ได้ผมว่าตามที่ ถนัดแล้วกันครับท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่รอมาแสนนานก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้เนาะเขาก็ไม่ได้แปลตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็กดยอมรับไปเถอะ สำหรับผมเข้าเกมใหม่ครั้งแรกก็โหลดค่อนข้างนานหน่อยนะครับ สำหรับเพจตัวนี้เนาะเพจไม่พร้อมไม่แจกนะครับ Dead Space ปี 2023 นะครับ เกมเปิดค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะ โอเค เมื่อเข้ามาถึงก็จะเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาแปลไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับภาษาในตัวเกมที่ตัวละครเราจะพูดก็มีเยอะมากมายนะครับคำบรรยายมีเปิดกับไม่เปิดนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ ส่วนระดับความยากตอนนี้ก็ยังไม่เล่น ค่าเพิ่มเติมตั้งค่าเพิ่มเติมก่อนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เสียงก็แปลค่อนข้างครบแล้วเนาะ โอเค ประมาณนี้ไหม อะไร โหมดตาบอดสี สว่าง ตาภาพ อัตราส่วนภาพแบบใด อันนี้เนาะ เดี๋ยวเรา ลองไปดูในตัวเกมก่อนนะครับ ทีนี้ดำเนินการต่อระดับความยากยังไง ระดับความยากของผมเพิ่งโหลดมามันยังเล่นระดับยากมากได้แล้วเหรอ ปานกลาง ยาก ง่าย ง่าย ปานกลาง โห เริ่มเกมความสว่างก็ประมาณนี้นะ ลองกดเริ่มเกมไปดูนะครับ ภารกิจ ECE ER 529 อัปเดตสถานะ AEG Alien อยู่ระหว่างทางไปยังระบบ Aegis มุ่งหมายคำสั่งที่ 1 ตามหายานขุด ซิมูระอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็
Isaac, it's me.
ไงครับ ก็
I wish I could talk to you.
กดแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
I'm sorry. I'm sorry about everything. I just wish I could talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening.
ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Thanit Channel ด้วยนะครับผม
Strange.
ขอให้ มีความสุขกับการเล่นเกมครับผม
Such a little thing.
วันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับผม สวัสดีครับ